สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนาม และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นช่อง อีกหนึ่งช่องนะครับที่จะมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดได้ทราบนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องนั้นปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่าเหรียญที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องนั้น บางเหรียญมีมูลค่าหลักพันหลักร้อยก็มีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น เหรียญ ปีพ.ศ. นะครับ 2551 แล้วก็จะมาบอกนะครับลักษณะพิเศษทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าถึงหลักพันบาทเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ดังยิ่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 งเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับลักษณะเหรียญเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนะครับเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่ 9 นะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับบริเวณกลางเหรียญจะเป็นพระบรมรูปพระปางวัดอรุณนะครับราชวรารามนะครับ และมีคำว่าประเทศไทย 2551 10 บาทเป็นภาษาไทยแล้วก็10 บาทภาษาอาหรับิกนะครับมีเลขบาทส่วน4จุดบริเวณที่อยู่ด้านบนนี้จะเป็นอักษรเบลนะครับจะไว้สำหรับให้ผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับปี 2551 เหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนี้จำนวนที่มีผลิตนะครับ100 กว่าล้านเหรียญนะครับเกือบ180 ล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ยิ่งผลิตเยอะ ยิ่งมีโอกาส เขาเรียกกันว่าเหรียญ error coin นะครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะให้ดูนะครับ เหรียญ error coin แบบนี้ราคาหลักพันเลยนะครับ มาลองดูกันนะครับ นี่คือเหรียญที่เป็นเหรียญ error coin นะครับ ดูบริเวณพระบรมรูปนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จุดนี้ขยับมานะครับ ดูสระอุนะครับ เห็นไหมครับ สระอุคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปกติจะเห็นว่ามีผิดพลาดตรงสระอูนะครับ แต่จุดนี้จะผิดพลาดตรงสระอุนะครับ ดูเหรียญที่เป็นเหรียญปกตินะครับ จะเห็นนะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ แล้วนี่คือเหรียญผิดปกติ มาลองดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังทั้งสองเหรียญนี้จะแตกต่างกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปกตินะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับ เหรียญลักษณะนี้ในกลุ่มของคนที่เขาเล่นเหรียญกัน หรือว่าใครสะสมเหรียญนะครับ เขาจะเรียกกันว่าเหรียญไส้เลื่อนนะครับ เหรียญไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับ แต่นี่คือเหรียญที่เป็นเหรียญผิด เขาเรียกกันว่าเหรียญที่ปั๊มคาดเคลื่อนนะครับ และเป็นเหรียญ error coin ที่ผลิตออกมาแล้วเจอปัญหานะครับทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูงนะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเจอเหรียญปี 2551 แล้วเจอแบบนี้นะครับ เก็บอย่างด่วนเลยนะครับ ตอนนี้ราคาที่เขาซื้อขายกันเนี่ยขั้นต่ำเลยก็ 800 บาท 900 บาท 1,000 1,200 เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ด้วยนะครับ เพื่อที่ช่องเหรียญกษาปณ์จะหาข้อมูล หาเหรียญที่มีการซื้อขายกันจริงนำมาให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดจะได้ทราบข้อมูลนะครับ ครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ค้าขายร่ำรวยสวัสดีขอบคุณครับ